โอ้โห จ้องตาไม่กระพริบ
รักมาก แค่นี้ก็ฟินแล้วครับมีความสุขแล้วสวยมากเลยครับออร่ามากเลยอะถลนบนเวทีแล้ว
แต่เขาก็สวยจ
สวยจริง
ริงๆ แล้วก็น่ารัก
ครับ อ๋อโซฮี
อ๋อ โอ้โห จ้องตาไม่กระพริบ
รักมาก รักมาก รักมากตาที่ถลนบนเวทีแล้ว
แต่เขาก็สวยจริงๆ
สวยจริง
แล้วก็น่ารักมากใช่ไหม
ถ้าตอบคำถามไม่ผิดคงได้ไปเจอเวทีแล้วแหละ ตอบคำถามผิดไงมีความสุขมากเมียก็น่ารักให้ไปด้วย โอ้โหตอนเขาบอกให้ขอแบบส่งเสียงผมก็โอ้โห อย่างเงี้ย
ไม่มันจะ
เข้าใจครับ
มีช่วงตอบคำถามเหมือนว่าให้เล่นทั้งฮอใช่ไหมแล้วก็แบบให้นั่งลงใครตอบผิดให้นั่งลง นี่เขายืนเกือบคนสุดท้ายท้ายๆอยู่นะ
เสียดาย
ตลอดไม่ได้นั่ง
ไม่ถ้าตอบผิดนั่งลงไงฮะตอบถูกซะเยอะ
เออ ตอบถูก เอ
เสียดายแค่ 3ข้อเท่านั้นงั้นได้ไปใกล้กันนั้นแล้ว
อ
แต่แค่นี้ก็ฟินแล้วครับมีความสุขแล้ว
ขอพี่ตู่ยังไงคะว่าไปว่าอยากไป
ก็ตอนแรกทีมงานเขาติดต่อมาเฮ้ยเห็นคุณวินชอบสนใจไปไหมก็เลยบอกว่าตายแล้วถ้าจะไปแล้วไม่เอาเมียไปนี่ไม่รอดแน่นอนเลยที่รักไปเพื่อนเขาหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยชวนเมียไปด้วยเมียก็เลยไปอะไรอย่างงี้
อาการพี่มาวินเขาเป็นยังไงคะพี่ตู่
โอ้โห
โอ้โห ก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย
หุบปากไม่ลงเลย
ยิ้มไม่หยุด
มีความสุขมากครับ
ยิ้มไม่หยุด แต่เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุข
ใช่สวยมากเลยครับออร่ามากเลยอ่ะ โอ้ยติดภาพมันติดตาเลยอ่ะ
เออแต่สวยจริงๆ
โอ้ยเมียผมสิครับ
อยู่เป็นมาก
เวทีก็โอ้โหคนนี้ก็โอ้โห
เออเวอร์
อย่างเงี้ย หนักกว่าเดิมเยอะเลย